แรงบันดาลใจจริงๆก็คือแป้งถูกสอนมาตั้งแต่เด็กก็คือคุณพ่อแบบอยากได้อะไรแล้วก็ทำเองหาเอง ก็เลยรู้สึกว่าโตมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าเราอยากทำอยากหาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าเนี่ยตอนแรกคือไม่ได้คิดเลยว่าจะทำแต่ว่าเราอยากใส่เองเราก็เอาลองทำเองดูไหมส่วนดอกไม้เนี่ยคือชอบเองอยู่แล้วคืออยู่บ้านจัดดอกไม้ซื้อดอกไม้อะไรให้คือให้ทุกคนนะให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สั่งให้ตลอดเงี้ยค่ะ คือแป้งมีความสุขที่แป้งได้ทำงานใช่ไหมคะแต่การที่เราทำงานแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยคือแป้งมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ สำหรับแป้งนี่คือ Modern Day Empress ต้นแบบแรงบันดาลใจของ Hwanyu จาก The History of Whoo